ก็สวัสดีกับทุกคนที่หลงมาดูคลิปนี้นะครับผมกับผมแซกเองนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับผมก็คือตัวที่ทางเกม All Star มันได้แจกฟรีนะฮะซึ่งมากับโค้ดด้วยก็คือได้หกร้อยเพชรกับตัวนี้นะฮะคือตัวในดราก้อนบอลนะครับ เอส เอส เจ สาม นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าคือตัวอะไรก็คือ R Super Goku Black ใช่ปะแต่แม่งเอาจริงป่ะผมชอบมากเลยเว้ยตัวนี้แม่งคือแบบเท่มากเลย คือในอนิเมะผมยังดูไม่ถึงนะก็คือผมก็เลยแบบ มาดูนี่นี่ก่อนคือแบบคือตัวนี้นะฮะซึ่งแบบผมมองว่ามันเท่นะเว้ยเป็นโมเดลที่เท่มากซึ่งเอาจริงป่ะคือตอนแรกอะผมรีวิวไปแล้วเว้ยตัวละครตัวนี้อะแต่แบบ ภาพแบบภาพมันไม่ชัดอะก็คือใช่แต่แบบเสียงมัน ฟังไม่รู้เรื่องอะผมเปิดฟังผมยังรู้สึกว่ามันไม่รู้เรื่องเลยก็เลยแบบมารีวิวใหม่นะซึ่งโหมดที่ผมจะเลือกก็คืออ่าเป็นโหมดของโหมดเนื้อเรื่องนะครับ เพราะตัวนี้มันใช้เงินอัพไม่แพงและเป็นตัวแบบ ผมแนะนำให้ผู้เล่นใหม่ที่เล่นเกมเนี่ยแนะนำให้ใส่โค้ดนี้ให้เร็วที่สุดเลยครับ ด่านที่ผมจะเลือกก็คือด่านอาดราก้อนบอลนะ เอาเป็นอา เอาเป็นฟิเซอร์เลยแล้วกัน เท่ๆไปเลยตีบอสตีบอสไปเลย นะครับ ก็คือตัวที่ผมเอาขึ้นมาไหลนี้ก็คือไม่เกี่ยวนะฮะในเกมเพราะว่าผมเอาขึ้นมาให้มันแบบเวลาซูมมันจะแบบไม่มีแสงรบกวนเพราะตัว ตัวไอตัวละครที่ผมจะมารีวิวอ่ะมันจะมีแสงรอบๆตัวเว้ยซึ่งแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะเอาจริงเฟี้ยวจัดอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปใน map เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ใน map แล้วนะฮะซึ่งถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าจากที่น้องเป็นสีฟ้านะครับน้องกลายเป็นสีเขียวนะผมซึ่งผมไม่รู้ว่า ทางเกมเขาทำยังไง ให้มันเปลี่ยนสีได้อาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่โอเคโหมดมาขึ้นให้เลือกแล้วผมจะทำการเลือกโหมดปกตินะมันจะได้จบไวๆไม่ยุ่งยากเกินไปนะโอเคครับผมผมจะเลือกวางในจุดนี้นะเพราะว่าผมมองว่าจุดนี้มันทางยาวดีแล้วมันแบบ ถ้าวางตรงนี้มันจะแบบไอ้ใกล้ไปไอ้เชี่ย ตกใจทุกทีได้ยินเสียงนี้โอเคครับนี่คือตัวของน้องนะ ทุกคนดูที่มันเท่นะเว้ยเอาจริงเดี๋ยวผมกดวางเลยแล้วกัน ใช้เงินห้าร้อยในการวางนะครับซึ่งแบบ ไอ้เชี่ยมือใหม่อ่ะเอาจริงป่ะก็คือมือใหม่ควรมีเลยตัวเนี้ยผมแนะนำให้หาเก็บไว้จริงๆอ่ะไม่ต้องไม่ต้องหาหรอกมันหาได้อยู่แล้วอ่ะ ถ้าคุณใส่โค้ดทันก็คือแบบไอ้เชี่ยคือมันตัวดีเลยนะเว้ย ดูดิ โมเดลเขาคือทำสวยมากคือแบบมีหน้ากากใส่ด้วยซึ่งผมไม่รู้ว่าในอนิเมะอ่ะมันมีหน้ากากใส่ไหมเพราะผมก็ยังดูไม่ถึงจริงๆคือตอนนี้ผมไล่ดูดราก้อนบอลอยู่นะครับ ดูถึงแค่ภาค Z อ่ะก็คือไล่ตั้งแต่ภาค Z จะไปภาคซูเปอร์เลย มันจะได้แบบอินกับเนื้อเรื่องจะได้แบบสนุกสนุกไปด้วยอ่ะ โอเคเรามาดูกันครับผมว่าถ้าเล่นในการโจมตีจะเป็นยังไงนะฮะ เอาจริงว่าตอนผมรีวิวอะแทบไม่ต้องใช้บูม่าเลยก็ได้ครับ ก็คือแบบ damage คือดีมากฮะโห นี่ฮะท่าแรกครับจะเป็นการปล่อยลำแสงออกจากมือก็คือแบบชูมือขึ้นแล้วหมุนๆนะถ้าไม่ใช่ก็คือการชูมือขึ้นแล้วแบบโยนพลังออกไปครับจะเป็นประมาณนั้น เนี่ย ก็คือแบบแสงมาก่อนนะ <laughs> แสงมาก่อนอะเอาจริง คือแสงพุ่งมาละแต่มือยังไม่ปล่อยธาตุแต่แสงพุ่งมาก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมขอวางบูมาไว้อ่าตรงนี้แล้วกัน เอ๊ะโบกมือทักทายซีไฮแขนลอยได้วัดซาน โอเคครับก็คือเราหัวโปกก็มาแล้ว จริงผม ผมแบบผมรู้สึกกลัวๆหัวพวกดีนะหัวมันดูเป็นไข่กลมๆดี แต่ก็ว่าไม่ได้มันสวยอยู่นะ โอเคครับท่าแรกของ นอนนอนโกคูแบ็กก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะโกคูแบ็กร่างสามนะครับซูเปอร์ไซยาสามใช่ป่ะเออแต่เป็นของร่างแบ็กซึ่งเชื่อมันเท่จริงนะ โจมตีก็คือแบบประมาณแบบ โจมตีเป็น เอ โอ อี Cone นะครับผม เอ โอ อี Cone หรือว่าก็ เอ โอ อี Circle นี่ผมจำไม่ได้แต่น่าจะ เอ โอ อี Cone ป่ะหรือหรือถ้าใครรู้ก็คือบอกผมได้นะฮะโอเคก็คือรีวิวนี้ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งรีวิวตัวละครครั้งแรกเนาะ ก็ยังไม่รู้เรื่องมากนะเดี๋ยวผมอัพปูม่ายาวๆเลยแล้วกัน มา โอเคครับเราต้องอัพ unit แล้วเพราะว่าตัวแข็งแกร่งมาแล้วนะฮะ ซึ่งอัพขั้นหนึ่งนะก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีมา หนึ่งจุด ศูนย์ห้า นะฮะจากตอนแรกก็เพิ่มมาห้าสิบเพราะว่าเวลหนึ่งครับตอนนี้คือตัวผมเวลสี่ไงผมผ่านมาลงอันนี้แหละ แต่คลิปมันใช้ไม่ได้เว้ย ซึ่งผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ใช้ได้ไหมเพราะผมลืมเปลี่ยนด้วยเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นเพิ่มระยะห้าครับโอเคเรามากดอัพกันเลยใช้ห้าร้อยนะครับผมในการอัพซึ่งมัน เอาจริงป่ะมันใช้ถูกมากเลยไม่ต้องมีบูมาก็ได้นะเว้ยแต่มีไว้ก็ดีครับมันจะได้อัพไวขึ้น นะฮะโอเคครับ ท่าต่อไปนะฮะจะไม่ได้เปลี่ยนท่าการโจมตีนะจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีมาหนึ่งร้อยสามกับอีกห้าระยะอันนี้ก็คือเวลสี่นะฮะ แต่เวลหนึ่งร้อยห้าสิบผมไม่รู้จะเป็นยังไงเอาโอเคต่อไปอัพขั้นสามนะครับจะเป็นการอ่าเปลี่ยนท่าการโจมตีนะครับผมกับเพิ่มพลังโจมตีมาสองร้อยหกกับบวกระยะสิบห้านะฮะ โอเคเราอัพเลยแล้วกัน ป้าม ครับการโจมตีจะเป็นจะเป็น เอ อี โคนที่กว้างขึ้นนะครับผม กว้างขึ้นมากจริงๆอ่ะ เราดูดิ เชี่ยกว้างจริงกว้างจริง โหและการโจมตีจะเป็นการปาบอลกิงกิออกไปใช่ป่ะแต่จะเป็นบอลกิงกิสีดำ ของแบบดูร้ายเป็นตัวร้ายตัวร้ายหน่อย ขั้นต่อไปนะผมใช้เงินเจ็ดร้อยกับเพิ่มพลังโจมตีมาสี่ร้อยสิบสองกับระยะ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับผมโอเคเราอัพเลยนะฮะ อ่าต่อไปขั้นห้านะครับผมจะเพิ่ม ระยะมา หนึ่งจุดห้า กับพลังโจมตีมาหนึ่งร้อยสิบห้านะฮะ โอเคเอาจริงก็เพิ่มมาแค่ห้าร้อยแหละถ้าเป็นเวลหนึ่งกับระยะ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิมแหละ เพิ่ม damage มาแค่ อ่าสิบห้านะผมทำเวลสี่ โอเคผมจะทำการอัพเลยนะครับ เนี่ยเอาจริงตัวนี้คือเป็นตัวที่แบบใช้เงินอัพไม่เยอะนะเว้ยและคือแบบ โหดอะเนี่ยครับผมทางนี้จะเป็นการปล่อยเอพลังขึ้นเต่าสีดำดำม่วงๆแบบแบบ black hole นะฮะ อืมแต่มันสวยนะเว้ยผมชอบนะผมว่า แต่ก็คงไม่ใช้อะเพราะผมมีตัวโหดกว่านี้อยู่ <laughs> นะครับโอเคเราจะอัพขั้นต่อไปเลยนะครับใช้เจ็ดร้อยห้าสิบเพิ่มพลังโจมตีเท่าไหร่วะเมื่อกี้ลืมดูขอโทษด้วยจริงๆรีวิวนี้อาจจะไม่ละเอียดนะเพราะผมก็เก่งๆอยู่ในการรีวิวนะฮะซึ่งขอโทษด้วยจริงๆเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะแก้ตัวนะครับ ก็คือขั้นที่เจ็ดนะครับจะเป็นการเปลี่ยนท่าการโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีมาแปดร้อยยี่สิบสี่นะฮะก็เพิ่มระยะมาห้าโอเคเราจะ อัพกันเลยนะครับผม ปุ่มเนี่ยขอดูท่าหน่อยสิจะเป็นท่าประมาณไหน ท่าโจมตีจะเป็นการ เฮ้ยแล้วน้องเปลี่ยนชุดด้วยวะทุกคนอ๋อโอเคเปลี่ยนชุดใน ขั้นที่เจ็ดนะฮะไอโกคูแบ็คของเราก็จะทำการเปลี่ยนชุดเป็นการถอดเสื้อนะเพราะว่าสงสัยการปล่อยพลังบ่อยไปจะทำให้ร้อนนะฮะ โอเค ซึ่งพลังตอนโจมตีตอนนี้ก็คือ สองพันแปดร้อย นะครับผมกับ ระยะก็คือ หกสิบห้าจุดหนึ่งสอง อ่ะ เฮ้ยทุกคนมันคือตัวที่ดีเลยนะเว้ยเอาจริงคือแบบมือใหม่ควรมีไว้เลยอ่ะตัวนี้มันดีมากอ่ะ แนะนำไม่หาไว้เลยอ่ะ แนะนำครับตัวดีตัวดี โอเคครับเราจะเพิ่ม ต่อไปอ่าไม่ใช่เพิ่มจะเป็นการอัปเกรดนะใช้เงินแปดร้อยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บวกระยะ หกจุดห้า นะฮะ อืม โอ้ตอนนี้คือแบบผมอัพไปแล้วนะก็คือพลังโจมตีเป็น สี่พันสองร้อยสิบ เอ้ย เจ็ดสิบสี่จุดห้า กับระยะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกสอง อ่ะ โจมตีสี่วิอ่ะ เฮ้ยทุกคน ทำไปเล่นไปคือมันโหดนะเว้ยแบบนี่มันเก่งนะเว้ยผมแนะนำให้หาไว้นะ ตัวดีครับตัวดีแค่ใส่โค้ดอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ใต้ description แล้วกันนะฮะ คือแบบจะได้แบบ ไอเนี่ยง่ายๆนะครับแบบใส่โค้ดปุ๊บคุณได้ตัวแบบคุณลง story สบายแหละคุณแบบเก็บเพชรไว้เลยอ่ะรอไปหาตัวที่มันโหดๆของ beta นี้เลยดีกว่าเอาจริง บูมานี่ผมขายได้เลยก็ได้มั้ง นะฮะ ซึ่งโอเคครับการรีวิวของผมก็จะมีประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นน้องโกโก้แบ็กพออัพสุดท้ายจะเป็นการเปลี่ยน แอนิเมชันเป็นแบบปล่อยบอลกิงกิไปข้างหน้าจากที่ต้องยกมือขึ้นแบบหน้าแต่เป็นการปล่อยข้างหน้าเหมือนอัพพลังขึ้นเต่าแทนประมาณนี้นะฮะ ซึ่งอัพไม่แพงนะครับใช้แค่ หกพันหนึ่งร้อย ในการอัพใช่ปะเพราะว่าราคาขายจะครึ่งหนึ่งของราคาอัพเนาะ ก็คือแบบเป็นตัวที่ถูกมากในการอัพและแบบ ตัวดีอ่ะเอาจริงคือตัวมันดีอ่ะ คือมัน support ผู้เล่นใหม่นะเว้ยตัวนี้คือแนะนำให้หาไว้เลยครับแนะนำแนะนำโอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมชอบ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้นะผมจะได้ทำการไปแก้ไขตัวเองนะครับผมอาจจะไม่พูดติดขัดๆบ้างเพราะว่า เรายังไม่เก่งเรื่องการพูดนะฮะเพราะว่า ก็มือใหม่อะเนาะก็ว่ากันไม่ได้ครับทุกคนแต่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแบบจะให้แก้ไขตรงไหนคอมเมนต์ติเตือนไม่ได้นะฮะผมแต่อย่าแรงมากฮะเดี๋ยวเดี๋ยวร้องไห้ฮะเดี๋ยวร้องไห้ฮือๆเลยนะโอเค เดี๋ยวผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะผมคลิปหน้าผมจะมารีวิวตัวอะไรก็บอกได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองหามารีวิวให้ นะฮะ ก็เออบอกก่อนนะผมว่าผม stream เกือบทุกวันนะครับผมช่วงห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะถ้าอยากรู้ว่าผมจะ stream ไหมวันนี้ก็แนะนำให้ดูใน Discord ครับผมจะทำการแจ้งไว้ตลอดว่าวันนี้จะ stream ไหมหรือวันนี้จะไม่ stream ไหมนะฮะโอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย